สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็เจ้า Polkastarter ก็ได้เปิดตัวเกมใหม่อีกแล้ว เจ้าตัวเกมนี้เนี่ยชื่อว่า Ark Rivals แต่ก่อนจะเข้าไปดูคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยเพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดโปรเจกต์ดีๆ แล้วก็ข้อมูลต่างๆครับผม แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักเจ้าตัว Mega Morphing เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ข้างบนก็คือสามารถกดเข้าไปดูตรงคลิปนั้นได้เลยนะครับ ไฮไลท์ของเจ้าตัวเกม Ark Rivals เนี่ยจะเป็นเกมแนวแอคชั่นไซไฟแนวสงคราม และที่สำคัญนะครับมัน play to earn ก็คือเล่นแล้วได้ตังค์นั่นเอง เกมนี้เนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งบนโทรศัพท์ และก็เล่นได้ฟรีด้วยนะครับ ก็คือเกมนี้เนี่ยสามารถสร้างฐานผลิต unit ต่างๆ ได้ ผมว่ามันเหมือนกับ Clash of Clans เลย ทั้งมีการสร้าง unit ขุดแร่ แล้วก็เราสามารถเอาทหารของเราเนี่ยไปตีฐานบ้านคนอื่นได้ แบบไปตีเพื่อปล้นทรัพยากรต่างๆ เข้ามาได้ และในเกมนี้เนี่ยยังมีพวกอาวุธที่สามารถใช้ป้องกันฐานของเรา อย่างเช่นพวกกำแพงปืนต่างๆ แล้วไอไอเทมพวกนี้เนี่ยก็สามารถอัปเกรดได้เหมือนกัน เป็นไงครับ คล้ายกับ Clash of Clans เลย เนื้อหาของเกมนี้เนี่ยจะเป็นการผสมผสานระหว่าง Clash of Clans กับ Rise of Kingdom มาเข้าด้วยกันนะครับ ในตัวเกมจะมีการซื้อที่ดินแล้วก็ซื้อ nft ต่างๆ แล้วก็การสร้างฐานป้องกันการขุดทรัพยากรต่างๆ คล้ายๆกับ Clash of Clans เลย อย่างที่บอกไป แล้วก็ผลิตทหารไปตีฐานอื่นปล้นทรัพยากรของฐานชาวบ้านเขา เป้าหมายของเกมนี้เนี่ยจะสร้างให้เข้าถึงได้กับคนทั่วไปก็คือ ก็คือใครก็เล่นเกมนี้ได้ เขาบอกว่าเกม nft ส่วนใหญ่เนี่ยเน้นการเล่นเพื่อหารายได้ แล้วก็เข้าถึงยาก เกมนี้เนี่ยก็เลยจะมาแก้ปัญหาในตรงนี้ Ark Rivals เนี่ยจะเป็นเกมที่ทั้งสนุกสร้างรายได้และเข้าถึงได้กับทุกคน โมเดลธุรกิจของเกมนี้เนี่ยจะได้รายได้มาจากการขาย nft การ mint nft ต่างๆ การอัปเกรดเหมือง ก็คือเหมืองที่เราใช้ขุดทรัพยากรเนี่ย แล้วก็ค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรม ส่วนรายได้อีกส่วนเนี่ยจะมาจากการขายไอเทมต่างๆ อย่างเช่นโปรโมชั่นแพ็คก็คือพวกแพ็คไอเทมต่างๆ ขายไอเทมในเกม ส่วนโทเค็นของเกมนี้เนี่ยก็คือ เอ อาร์ เค เอ็น Token จะเป็นสกุลหลักของเกม ใช้สำหรับซื้อ nft แล้วก็อัปเกรดของได้ และยังสามารถใช้โหวตเปลี่ยนแปลงนโยบายต่างๆของเกมนี้ได้ด้วย ตอนนี้เนี่ยตัวทีมเองก็ได้ระดมทุนไปมากกว่า สามจุดห้า ล้านเหรียญแล้วเนี่ย จากในรอบแรก ซึ่งโปรเจกต์นี้เนี่ยน่าจะใหญ่น่าดู อันนี้คือจะเป็น partner ของเจ้าตัวเกมนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นผู้สนับสนุนทั้งหมด โอเค token sale ของเจ้าตัว เอ อาร์ เค เอ็น เนี่ย ก็คือโทเค็นของเกม Ark Rivals เนี่ย จะขายอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ห้า ดอลต่อ หนึ่ง เอ อาร์ เค เอ็น นะครับ แล้วก็จะเปิดขายในวันที่ สิบหก กุมภานี้ ประมาณบ่ายโมงตามเวลาสากล แล้วก็จะปิดในวันที่ สิบหก กุมภาเหมือนกัน ตอนบ่ายสามตามเวลาสากล ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้เนี่ย ก็อย่าลืมทำให้วันที่ สิบหก กุมภาของเพื่อนๆว่างไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะมารอกดซื้อไอ้เจ้าตัวเหรียญตัวนี้ พอเพื่อนๆเข้ามาถึงหน้านี้แล้วนะครับ ก็กดไปที่ Apply Now ได้เลย แล้วหน้านี้เนี่ยจะเป็นหน้าที่เกี่ยวกับการลง Writelist ละ ก็คือสำคัญมากๆ เพื่อนๆก็ใส่ชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษลงไป แล้วก็ที่อยู่อีเมล เลขที่กระเป๋า MetaMask แล้วก็อันนี้เป็นชื่อทวิตแล้วก็ชื่อ Telegram เสร็จแล้วก็ไป follow ไอ้เจ้าตัวเกม Ark Rivals ของเขา พอ follow เสร็จปุ๊บก็กด I did this ด้วย ไป retweet ไปจอย Discord จอย Telegram จอย Telegram คือผมจอยหมดแล้วนะ แล้วพอเลื่อนลงมาเนี่ยก็จะเป็นให้ตอบคำถามนะครับ เพื่อนๆก็ตอบตามนี้ได้เลย แล้วก็ใส่พวกประเทศที่อยู่ เสร็จแล้วก็กดติ๊กถูก ติ๊กถูก ติ๊กถูก แล้วก็กด submit ไปได้เลย แต่อันนี้ผมทำไปแล้วนะครับ ก็เลยมันก็เลยกดส่งไม่ได้ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้ว่าตัวเองลงไปแล้วหรือยังเนี่ย ก็ให้มันกดที่ dashboard นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา มันจะมีขึ้นอยู่ว่า ถ้าเพื่อนๆลงไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีขึ้นว่า Ark Rivals เนี่ย apply ก็คือ apply ก็คือลงไปแล้ว อย่างอันนี้ผมก็ลงไปแล้ว สี่ อัน ได้มาอันนึง แล้วก็ถ้าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ comment ไว้ได้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ดูจบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดโปรเจกต์ดี แล้วก็โปรเจกต์ที่น่าสนใจต่างๆครับผม